บนโซเชียลแชร์แนะนำ 4 สูตรมะนาวผสมอะไรดี มีทั้งผสมน้ำอุ่น ช่วยพุงยุบ ผสมน้ำผึ้งช่วยลดความอยากอาหาร ผสมน้ำขิง ช่วยลดไขมัน และผสมน้ำเต้าหู้บำรุงรากผม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ 4 สูตรเครื่องดื่มผสมมะนาวเหล่านี้ช่วยอาการแบบที่ว่าได้จริงไหมครับ
ข้อมูลในแง่ของการกินสามารถทำได้ แต่ว่าประโยชน์ที่แชร์กันอาจจะเกินจริงไปสักหน่อยนะคะ
สูตรแรกมะนาวครึ่งลูกผสมน้ำอุ่น เขาบอกว่าช่วยให้พุงยุบหน้าท้องแบน ช่วยขับของเสียและระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น
ณขณะนี้มันยังไม่ได้มีหลักฐานว่าพอเอาน้ำมะนาวมาผสมกับน้ำอุ่น มันจะช่วยทำให้ขับถ่ายของเสียหรือว่าทำให้พุงมันยุบลงไปได้ เพราะว่าปัจจัยของพุงเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องอาหารอื่นๆ ต่อให้เรากินน้ำมะนาวผสมน้ำเปล่าเยอะๆ แต่เรายังไม่หยุดกินของหวาน เราไม่ได้ออกกำลังกายที่เหมาะสมเมื่อพุงก็ไม่ไป
สูตร 2 มะนาวครึ่งลูกผสมน้ำผึ้ง เขาบอกช่วยลดความอยากอาหาร กระตุ้นการย่อย ลดท้องผูก ลดอาการเจ็บคอ
ผู้ป่วยสามารถที่จะใช้มะนาวผสมน้ำผึ้งได้ โดยเฉพาะกรณีที่มีเสมหะเหนียวๆที่ติดที่คอเนี่ยค่ะ บางทีมันทำให้เกิดอาการไอ เพราะว่าร่างกายพยายามที่จะขับแต่มันขับไม่ออก ตัวมะนาวด้วยความเป็นกรดก็จะไปตัดเสมหะทำให้มันถูกขับออกมาได้ง่ายขึ้น แต่ส่วนในเรื่องระบบการย่อยแล้วก็ไปลดอาการท้องผูกยังไม่ได้มีหลักฐานสนับสนุนทั้งในแง่ของการใช้แบบดั้งเดิมแล้วก็งานวิจัยด้วยค่ะ
อาจารย์ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า
อาจจะเป็นไปได้ เช่น เรากินน้ำมะนาวผสมน้ำก่อนอาหาร แล้วทำให้ท้องมันก็มีน้ำไปนิดนึงแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกินอาหารได้ลดลง ผลอันเนี้ยไม่ได้เกิดจากตัวน้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรอย่างนี้
สูตร 3 มะนาวครึ่งลูกผสมน้ำขิง เขาบอกว่าสร้างภูมิคุ้มกัน ลดไขมัน บรรเทาหวัด เผาผลาญไขมัน ผิวเปล่งปลั่ง แก้ท้องอืด
ที่น่าจะใช้ได้ก็คือเรื่องของหวัด ก็มีงานวิจัยว่าขิงแก่แค่ต้มน้ำมันก็มีฤทธิ์ต้านไวรัส แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันได้ ตัวมะนาวมันก็มีวิตามินซีสูง แต่ว่าเรื่องเผาผลาญไขมันแก้ท้องอืดอาจยังไม่ได้มีข้อมูลมากพอ
จริงๆ ถ้าท้องอืด น้ำขิงอย่างเดียวก็ได้แล้ว
กินน้ำขิงเลยอาจจะดีกว่าการผสมมะนาวไปด้วยซ้ำ โดยเฉพาะขิงแก่ๆดื่มหลังการกินอาหาร โดยเฉพาะอาหารพวกไขมันที่แบบย่อยยากๆ ตัวขิงมันก็จะไปกระตุ้นให้น้ำดีออกมา แล้วก็ย่อยพวกไขมันได้ดียิ่งขึ้น พอย่อยได้ดีขึ้นดูดซึมสารอาหารดีก็อาจจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แต่ว่าหลายอย่างมันก็ยังต้องการการดูแลในส่วนอื่นๆ หรือว่าวิธีการอื่นๆเพิ่มเติม
และสูตร 4 มะนาว 1 ลูกผสมน้ำเต้าหู้ เขาบอกว่าลดรอยเขียวช้ำ บำรุงรากผม
ไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนนะคะ แต่ว่าน้ำเต้าหู้มันเป็นโปรตีนที่สกัดออกมาจากพืช บางครั้งเนี่ยมันจะมีสารในกลุ่มไฟเตต มันจะทำให้การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ยากพอสมควร การบีบมะนาวก็อาจจะทำให้ตัวโปรตีนมัน ย่อยลงแล้วก็ดูดซึมได้ดีขึ้นเป็นไปได้ แต่ว่าเรื่องของการบอกประโยชน์ เรื่องรอยเขียวช้ำ บำรุงรากผม ลดการเปราะบางของเส้นเลือด ไม่รู้มันสัมพันธ์กับตรงไหนของสรรพคุณนี้นะคะ
เรื่องสูตรน้ำเต้าหู้ผสมมะนาว ชัวร์ก่อนแชร์เคยนำเสนอเรื่องนี้ สามารถค้นหาด้วยคำว่าชัวร์ก่อนแชร์ น้ำเต้าหู้และมะนาว เพื่อฟังความคิดเห็นและข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ เขายังแนะนำให้ดื่มวันละ1แก้ว
ในสูตรเหล่านี้ถ้ามองในแง่ความปลอดภัย กินวันละแก้วไม่อันตรายกินได้ แต่อย่าไปคาดหวังประโยชน์ทางสุขภาพกับมันมาก เพราะว่าบางโรคมันต้องการขนาดของตัวสมุนไพรค่อนข้างสูง รวมทั้งยังต้องมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาช่วยด้วย
แต่จริงๆแล้วเราควรจะกินมะนาวยังไงดีครับ
กินแบบที่เราเคยกินนะคะ กินไปแล้วเรารู้สึกว่าสุขสบายก็กินค่ะ แต่อย่าไปกินอะไรเยอะๆ โดยไม่จำเป็น อย่าไปคิดว่าการกินอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเราจะไปช่วยรักษาโรคหรือป้องกันโรคได้ค่ะ
แต่สรุปแล้ว 4 สูตรเครื่องดื่มผสมมะนาวนี่เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ค่ะ เพราะว่าประโยชน์ที่ให้มาเนี่ยเกินกว่าความเป็นจริงมากเลยนะคะ
เข้าใจผลลัพธ์ตามข้อเท็จจริงช่วยให้สิ่งที่เลือกเกิดประสิทธิผลนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ก็ในปัจจุบันนี้มีการแชร์ข่าวสารเป็นอย่างมาก ถ้าอยากจะแชร์ข่าวอะไรก็อยากให้ตรวจสอบกันนิดนึงครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม